เลมอนจ๋า เลมอน อ๋อชาเขียวชาเขียวอ๋อชาเขียวชาเขียวอ๋อชาเขียวอิจฉาอ๋อชาเขียวอิจฉา อะเกาพุงเกาพุงเกาพุง เลมอนจ๋า ชาเขียวอิจฉาน้องอ่ะ ชาเขียวอิจฉาน้องอ่ะชาเขียวอิจฉา เนี่ยแม่เล่นกับน้องเห็นเปล่าแม่เล่นกับน้องไง เนี่ยกินขี้กบคาหนังคาเขาเลย กัดพุงมัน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 กัดตูดกัดตูดกัดตูด กัดตูดกัดตูดกัดตูด นวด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  นวดนวดนวด นวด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 ตูดอ่ะ แม่นวดตูดได้เลมอนนะ นวดตูดได้เลมอนนะเกาจุกแร้หน่อย กางปีกกางปีกเกาจุกแร้หน่อยเร็วเกาจุกแร้ เกาข้าง เนี่ยรูปขนไหนรูปขนไหน ดูเมลอนดิ เมลอน เมลอนจ๋า นี่ เลมอนน่ารักกว่าเห็นไหมอ๋อเลมอนนั่นหงายท้องตึงตังเลยอ่ะ นั่นหงายท้องตึงตังเลยอ่ะ จับขาจับขา หวัดดีหน่อย shake hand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  มีตังแอบมาดูน้องเว้ยมีตังแอบมาดูน้องเว้ยน้องตกใจ น้องตกใจมีตังเลย ออกมาออกมา